ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ ยี่ห้อ Yamaki นะครับรุ่น เป็น number 120นะครับ120ครับ ตัวนี้เป็นทรง dreadnought นะครับสเปคก็เป็น all laminate ครับ top ก็เป็น spruce นะครับ ก็มีรอยสะเก็ดบ้างนะครับแลกเกอร์ก็ยังเงาดีอยู่นะครับ แล้วก็ไม้หลังไม้ค่าติดฝ้านะจางๆนะเป็น rosewood นะครับไม้ rosewood คอมอกนีครับรูปเป็นแบบ fabric นี้นะครับโลโก้โลโก้ Yamaki สกรีนสีทอง fingerboard rosewood bridge rosewood นะครับ bridge ไม่อ้าท้องไม่ป่องครับ fret ก็ยังเหลือใช้งานได้เยอะครับ fingerboard ก็สภาพสวยอยู่ครับ ตำหนิก็ตัวนี้มีการซ่อมคอมาครับ ก็ เก็บงานมาบ้างนะครับรูปก็ ไม่อ้าไม่อะไรนะครับแข็งแรงดีนะครับ ขึ้นสายใช้งานได้ปกติ ไม่มีผลต่อการใช้งานอะไรเสียงก็ยังดีอยู่คอก็โอเคครับคอดีครับ touching ก็ต่ำเปลี่ยนสายไม้เบอร์11นะครับ touching อยู่มา 2.6 ได้นะครับ เล่นง่ายอยู่ แล้วก็หางเสียงก็ดีนะ เสียงเปิดกังวานดีครับ ตามสไตล์ของ Yamaki นะครับเสียงก็จะออก แน่นๆเบสแน่นๆนะครับ แล้วก็มีความโปร่งของเสียง ใครที่ชอบสายการเล่นนะครับเป็นการ strum ก็ เหมาะดีครับ เสียงแน่นดี ครับเสียงของ Yamaki Number 120 ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ